เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอัปเดตสั้นๆนะว่าทำฝักทำอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วใกล้จะส่งแล้วนะครับก็มาให้ดูเฉยๆนะเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ เผื่อใครสงสัยว่าฝักไม้อะไรเป็นแบบไหนเนาะ ครับก็ <laughs> เชือกเนี่ยผมก็ดูคลิปเอานะผมก็ไม่รู้ว่า ถักได้ดีหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ถักไป พันไปแน่นมากนะครับ เพื่อนๆที่ถักเป็นก็ไปแกะเชือกได้นะ น่าจะ3 เมตรนะครับความยาวของเชือกนะเพราะว่าเชือกมันเล็กไปหน่อยนะ แต่ก็พอใช้ได้ครับ อาจจะถักไปรวมๆอาจจะ <laughs> หลุดง่ายบ้างเนาะครับก็เป็นฝักไม้สักนะเป็นฝักไม้สักทุกเล่มเลยปกติผมไม่ได้ใช้ไม้สักเนาะ ชุดนี้ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะมีทั้งเชือกอันนี้เล่ม2เล่มนี้เล่ม370เองเนาะแล้วก็ได้ฝักไม้สักด้วยเนาะแล้วก็ มีเชือกด้วยก็ลองพันดูนะครับ ไม่รู้เข้าหรือเปล่าเนาะไม่รู้จะเข้ากับเนื้องานหรือเปล่าแต่ว่าผมรัดเพื่อให้มันยังไงอะปลอดภัยครับ แต่ความจริงมันก็แน่นแล้วแหละกาวร้อนเราเข้ากาวร้อนใช่ไหมมุมเนี้ย มันก็แน่นแล้วนะ แต่ว่าเวลาชักเข้าชักออกครับบางทีกาวมันอาจจะฉีกได้นะผมก็เลยมัดไปสักหน่อย เผื่อแขวนเข็มขัดได้ด้วยนะใครมีทักษะก็เอาไปถักเองได้นะก็ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าไม่ได้รับงานสั่งนะ เพราะว่ายังทำบ้านๆครับของอะไรก็ไม่ค่อยมีนะ อาจจะทำได้เดือนนึงบางทีก็จะอาจจะได้สัก 4-5 เล่มเนาะ ครับก็เลยไม่ได้รับนะมา ฝักมันยังไงค่อนข้างแน่นนะเดี๋ยวผมต้องวางโทรศัพท์ก่อนไม่มีอะไรตั้งนะ อ่ะดูก่อนนะครับอันนี้เป็นเล่มยาว450นะ เดี๋ยวค่อยแกะให้ดูนะครับนี่ ไปด้วยกันนะอันนี้นะผมแถมให้นะครับ รอบนี้ถือว่าพิเศษนะถูกมากเลย มีเจ้าของหมดแล้วนะครับเผื่อ <laughs> เดี๋ยวใครจะทักมาถามอีกอันนี้403เนาะ ความจริงจะเอา405แหละแต่ว่าเอา403พอ เนื่องจากไม่ได้ทำมาประมาณเดือนนึงนะผมก็เลยเอามาลดเพราะว่าอยากรีบขายนะ ผมว่าถ้าพวกนี้450ก็น่าจะพอได้อยู่เนาะ แต่ก็เอาแค่นี้แหละ ผมแจ้งไปราคานี้ก็เอาแค่นี้นะนี่แค่307เองดูดิมีฝักมีอะไร เข้าป่าได้เลยนะ <laughs> เข้าด้ามกับอีพ็อกซี่นะครับไม่ใช่คลั่งนะ เล่มปลาลังเล่มนี้เนาะนี่มีเล่มนี้ให้นะ ก็ทำท่าจะไข้นะก็ต้องรีบ รีบทำให้เสร็จนะเดี๋ยวป่วยผัดเข้าไปอีกหลายวันนะเดี๋ยวผมค่อยทักไปนะครับใครที่ โอ้ย เดี๋ยวผมทักไปนะครับทักให้โอนนะ <laughs> เดี๋ยวผมแกะ ออกจากฝักให้นะครับขอตั้งแป๊บนึง ครับก็ประมาณนี้นะมันก็ บางเล่มก็อาจจะแน่นหน่อยนะครับบางเล่มก็อาจจะหลวมนะนี่เล่มนี้ ตอนแรกมันหลวมนะผมก็เลยสเปซสปาหน่อย ผมก็เลยใส่ลิ่มไม้ตรงนี้นะไม่ต้องตกใจนะครับถ้าใครฝักหลวมก็ทำแบบนี้ได้นะเหลาไม้หรือว่าผงไม้ก็ได้ครับแล้วก็ใช้กาวร้อนเนาะมันก็จะแน่นนะ แล้วก็ ตั้งไว้ก่อน มาถ้ามืดเลยนะยุงเยอะแล้วผมก็เลยรีบพูด ด้วยนะ อันนี้รู้สึกว่าจะแน่นหน่อยแต่ผมปรับให้แล้วนะครับปรับให้มันหลวมสักหน่อยนะบางคนก็อาจจะชอบฝักแน่นๆแต่ว่า เวลาส่งไปเนี่ยครับมันโดนน้ำมัน แล้วบางทีมันเหมือนกับดูดเข้าไปอ่ะ เข้าไปกับฝักนะยิ่งแน่นไปใหญ่เลยบางทีนี่ไปถึงเขาดึงไม่ออกนะก็ผมจะบอกว่าถ้ามันเอาไม่ออกครับบางทีหาไม้ครับ จับความลงเนาะแล้วก็ตอกป๊อกป๊อกเบาๆก็ออกแล้ว แต่ก็น่าจะหลวมแล้วไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ ฝักก็ แน่นอยู่พอสมควรนะ ครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยมืดๆแล้วกันผมค่อยทักไปนะ ผมทำท่าจะป่วยอีกแล้วแล้วก็ ฝนตกทุกทีเลยนะเวลาจะไปส่งของนะ ก็ระบบส่งของมันจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมค่อยแจ้งเขาอีกทีนะ ก็ ผมเอาไปทิ้งไว้ที่ร้านใช่ไหมมันไม่ใช่ขนส่งแบบเราไปที่ ศูนย์เขาโดยตรงนะผมก็ไม่รู้เรียกอะไรเนาะ ก็เขาจะมารับที่ร้านเป็นร้านค้านะร้านชำธรรมดานี่แหละและอีกวันเขาจะมาเอานะก็เลยอาจจะ ไม่ได้เร็วมากนะ ต้องขออภัยนะครับที่ต้องให้รอหลายต่อนะแต่ของถึงแน่นอนครับผมก็ ส่งร้านนี้มาตลอดเนาะค่าส่งก็60 บาทตายตัวนะเล่มยาวเล่มสั้นเท่ากันนะครับ เล่มนี้ก็เลยเป็น307นะแค่300เองนะครับนี่นะรวมฝักด้วยรวมส่งด้วยนะครับ เล่มรอบหน้าอาจจะไม่มีนะราคานี้ทำเป็นแบบนี้นะ อาจจะต้องเป็น405ไปเลยแหละ แน่นนะ ไม่แน่นมากครับไม่อยากทำให้แน่นมากนะแน่นมากมันก็อันตรายนะ พอดึงไม่ออกแล้วเราไปดึงเต็มที่เดี๋ยวมันจะฉีกนะ เดี๋ยวใส่ยากเหลือเกิน เดี๋ยวผมใส่ฝักก่อน เอาถ้าไม่เข้าก็โยกโยกหน่อยนะก็ไม่ต้องไปฝืนยัดมันนะครับเดี๋ยวมันจะไม้มันจะฉีกนะ แล้วก็ ใช้ไปก็อาจจะหลวมก็ทำที่ผมบอกนะใช้ลิ่มนะ ใช้ลิ่มไม้หรือว่าผงไม้กับกาวร้อนอะแปะ สักนิดนึงก็ใช้ได้แล้วครับอย่าไป ถ้าหลวมเกินเดี๋ยวมันจะหล่นใส่เท้าหล่นใส่อะไรเนาะ นี่นะเมื่อก่อนผมจะใช้ไม้แบบนี้ครับเป็นไม้พาเลทนะเป็นไม้สนนอกนะครับ ก็อาจจะมีขี้ผงขี้เลื่อยติดบ้างนะ แล้วก็แถมให้นะครับฝักนะ ความจริงผมคิดเพิ่ม50 บาทนะ แต่ว่า เอาเป็นว่าชุดนี้เอาแค่นี้นะไม่ได้คิดเพิ่มนะครับ เนี่ย <laughs> คือว่าถูกมากๆเลย คนแบบสนใจกันมาเยอะมาก แต่ว่าต้องแจ้งว่าราคาอาจจะต่างกันไปทุกชุดนะ ถ้าผมตอนแรกอะ ผมจะเอาสัก405 403แล้วแต่ว่าผมพูดไปแล้วไง เพราะมันเป็นมีดบางด้วยนะ ก็เลยอ่ะ ตอนแรกว่าจะไม่แถมฝักด้วยแต่ก็นั่นแหละ ไหนๆก็ทำฝักพวกนี้แล้วก็แถมไปแล้วกัน ไม้ก็ไม่คิดว่าจะพอดีนะ พอมาทำก็พอดีเลย ตอนแรกไม้จะได้เป็นไม้เบาๆแบบนี้นะ แต่ก็ไม้มันเหลือ ผมก็เลยทำให้ด้วยเลยแล้วกัน ยุงกัดแล้วนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยทักไปนะครับ เดี๋ยว <laughs> อาบน้ำอาบท่าก่อน ดูกันอีกทีนะ ก็ไม่รู้สวยหรือเปล่านะ แต่ว่ามันมีฝักแล้วมันก็ดีอ่ะมีดนะ ครับประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ